The Exit ยังคงเดินหน้าตรวจสอบการใช้งบประมาณแก้ภัยแล้งกว่า 8,000 ล้านบาทนะครับพบว่ามีหลายโครงการเดินหน้าทำไปทั้งที่ยังไม่ได้ทำสัญญา บางโครงการผู้รับเหมาทิ้งงานครับบางโครงการถึงแม้จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนจะไม่ตรงกับความต้องการของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
The Exit พบว่าโครงการนี้อาจจะมีขบวนการแอบอ้างเพื่อเรียกรับผลประโยชน์จากผู้รับเหมา จนทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง ติดตามจากคุณไพฑูรย์ ธุรพันธ์ค่ะ
ผู้รับเหมาเพิ่งเข้าขุดลอกแหล่งน้ำของอบต.แห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธร การขุดลอกเกิดขึ้นหลังอบต.เพิ่งได้รับการอนุมัติงบประมาณเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เขาบอกว่าเดือนมิถุนายนมีผู้รับเหมาบางรายไปขุดลอกแหล่งน้ำทั้งที่ยังไม่ได้ทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง เนื่องจากต้องรีบขุดให้แล้วเสร็จก่อนฝนตก เพราะการขุดลอกในหน้าฝนอย่างงานที่เขาทำตอนนี้ลำบากกว่ามาก ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำออกก่อน เพราะเสี่ยงที่รถแบ็คโฮจะติดลม
เพราะว่าหน้าฝนมันก็เทิงน้ำมัน เทิงเครื่องสูบน้ำแต่ก็ลอกเล่นลอกหยังมันหลายอย่างอยู่อุปสรรค เทิงหนึ่งไอ้หน้าฝนนี่ก็ มันเป็นช่วง หน้าเขาเจ้าเฮ็ดไร่นาแล้วก็เอาดินออกไปหลายก็บ่ได้ถือไร่นาเขาเจ้า เขาเจ้าก็ว่า ย้านเขาเจ้าร้องเรียนไปนั่นน่ะนะ
แต่เพราะเหตุใดที่ทำให้ผู้รับเหมาบางรายกล้าไปขุดลอก ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำสัญญา มีข้อสังเกตจากคนในวงการผู้รับเหมาคาดว่าได้ตกลงกันล่วงหน้า และผู้ที่กล้าขุดต้องมั่นใจว่าโครงการจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอน The Exit ได้รับข้อมูลจากผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดยโสธรว่า หลังจากยื่นเสนอขอโครงการขุดลอกระหว่างรอการพิจารณา เขาถูกกลุ่มขบวนการกลุ่มหนึ่งเรียกรับผลประโยชน์ด้วยข้อเสนอให้ตกลงทำสัญญาขุดลอกกับผู้รับเหมาที่ขบวนการนี้จัดหาให้ หากไม่ตกลงโครงการที่ขอไปจะถูกตัด นั่นหมายถึงระหว่างการพิจารณาโครงการมีกลุ่มนายหน้าทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างผู้รับเหมาและหน่วยงานรัฐ มีข้อมูลว่าผู้รับเหมาบางรายไม่ตกลงรับปากจ่ายสินบนหรือเงินทอนโครงการให้กลุ่มนายหน้าก็จะไม่ได้งาน
มาขอจะมาเอารับมาจะมาเอาโครงการ แล้วก็อยากให้ผมเนี่ย เอาห้างของเขา มาทำสัญญา ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้ใครมาทำแต่เขาห้างของเขามาทำสัญญา เพื่อจะได้เบิกเงินในนามห้างของเขา คือในขณะเดียวกันผมก็ได้ติดต่อกับผู้รับเหมา ไว้ได้ตั้งแต่หนังสือฉบับแรก ผมก็เลยไม่ตกลงตามที่เขาพูด ต่อมาเขาก็เลย มีการคุยกันกับผู้รับเหมาคนที่เคยผมคุยกับเขาไว้ เขาบอกว่าตำบลไม่ต้องไปเอาแล้วนะ เพราะว่าให้ข้างบนเขาตัดออกแล้ว
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ปปช.ยโสธรเข้าตรวจสอบโครงการขุดลอกและสร้างฝายจำนวน 44 โครงการ งบประมาณกว่า 22 ล้านบาทของเทศบาลตำบลกุดเชียงหมี เมื่อพบว่ามีผู้รับเหมาเข้าไปขุดลอกแหล่งน้ำทั้งที่ยังไม่ได้ทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง ก่อนที่เทศบาลจะยกเลิกสัญญาโครงการที่ลักลอบขุด แต่ล่าสุดพบว่าการก่อสร้างฝายชะลอน้ำไม่แล้วเสร็จตามกำหนด เนื่องจากมีฝนตกหนัก ลำห้วยมีน้ำมาก ไม่สามารถก่อสร้างฐานรากได้
ผมอยากให้เฮ็ดเร็วๆอยู่ <chuckles> ผมอยากได้น้ำนะ
ฝนเนี่ยถ้าสมมติถ้าเฮ็ดแล้วมันก็สิกันน้ำไว้ใส่ปีหน้า
แม่นกันน้ำแม่นปีหน้าปูปลาเราก็มีกินเนาะ
ค่ะ
มีน้ำ
ถือว่ามาช้าเนาะการเริ่มต้นโครงการ
แม่นมันมาช้า มาช้าแม่นอยู่ชาวบ้านมันก็ว่ามาช้าอยู่ แต่ก็ผมมาเฮ็ดงานก็ชาวบ้านมันก็ว่าอยู่คือมาเฮ็ดยามนี้นะ ผมก็บ่ได้รู้นะว่างบมันมาแบบนี้นะ
นอกจากฝายชะลอน้ำคอนกรีตยังมีฝายกระสอบทรายจำนวน 11 โครงการ งบประมาณโครงการละกว่า 470,000 บาท แต่ละโครงการจะสร้างฝายลักษณะนี้ 3-5 จุดต่อเนื่องไปตามลำน้ำ The Exit พบว่าหลายจุดกระสอบทรายถูกน้ำพัดพังเสียหาย ตลิ่งที่ขุดลอกใหม่ทรุดพัง ผู้รับเหมาเตรียมเข้าซ่อมแซม ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าพวกเขาถูกจ้างมาทำฝายกระสอบทรายด้วยค่าแรงวันละ 300 กว่าบาท จุดนี้เป็นจุดที่พวกเขาเพิ่งเริ่มทำงานครั้งแรก และทำผิดแบบจึงต้องแก้ไขให้แน่นหนายิ่งขึ้น ขณะที่เกษตรกรที่ต้องใช้ประโยชน์จากฝาย บอกว่าไม่เคยต้องการฝายกระสอบทราย เพราะไม่เหมาะสมกับพื้นที่
น้ำมันแห้งบ่คะ
โอ้ยน้ำนี่บ่เว้าน้ำเสียรับนี่
ลำเซน้ำมันไหลแห้งค่ะ
ครับ อันผายแม่น่ะผายคลองน้อย ก็เฮ็ดนี่ก็บ่มีลักใส่มันก็ ซ้ำป้านดินไว้ซื่อๆน้ำบ่ทันเต็มซ้ำมันไปก่อนน่ะนะ
ถ้าขอโครงการใดเราอยากได้ฝายปูน
ผายปูนแบบล้น
แบบฝายน้ำล้นแบบแน่นหนาเลย
แน่นหนาแบบอันใช่
The Exit ได้รับข้อมูลจากเครือข่ายภาคประชาชน รวมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรียกร้องให้ตรวจสอบการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีสำนักงบประมาณเป็นผู้พิจารณาอนุมัติโครงการ พวกเขามองว่าบางโครงการขุดลอกและสร้างฝายอาจไม่คุ้มค่า และมีกลุ่มขบวนการที่ได้ผลประโยชน์จากงบประมาณก้อนนี้
ผมอยากฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างบนนะครับว่า ให้มองเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนที่แท้จริง นะครับ โดยแท้จริงว่าคือพี่น้องทำโครงการไปพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ไหม ถ้าเกิดว่าทำโครงการไปเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับเหมาหรือว่าคนมีเงิน ที่จะสามารถเอาโครงการนำโครงการมาได้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้น มันก็ ไม่มีความยุติธรรมสำหรับพี่น้องประชาชน ก็เพื่อเกิดประโยชน์กับเขาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า เอาบางพื้นที่เด็กเขาเด็กเราอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะให้ทำอย่างนั้นนะครับ
เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดติดตามตรวจสอบและเร่งรัดโครงการขุดลอกและสร้างฝายที่อยู่ระหว่างดำเนินการให้แล้วเสร็จ ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ยืนยันว่ากลไกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความสามารถควบคุมการก่อสร้างให้เป็นไปตามสัญญาเพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่า ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน